ที่กำลังจะทำสวนใหม่ จำได้ไหมทุกคนที่ ครั้งที่แล้วที่เพิ่งย้ายบ้านมาใหม่มาปลูกสวนตรงเนี้ย ก็จะมีสตรอเบอรี่เนี่ย แล้วก็มีสองล็อกแค่นี้เองปลูกอะไรไม่ได้มาก นี่ก็จะเกลี่ย เดี๋ยวย้ายสตรอเบอรี่ไปมันมีอยู่10 กว่าต้นมั้งเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มแตกเนี่ย เดี๋ยวให้ดูสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆพันลูกใหญ่เนี่ย เขาเพิ่งจะเริ่มแตก นี่เริ่มขุดดินไปละ นี่ กระเทียมเอาที่เอามาจากป่า เอามาแค่นิดเดียวแหละ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ แตก ออก ไปเรื่อยๆนี่พอเขาเริ่มออกดอกเงี้ย ดอกก็จะเป็นเม็ดเขาก็จะแตก ออกไป นี่ไอ้ บ้านกระจกเล็กๆ นี่เดี๋ยวเราต้อง จ้างให้เขามาขนหินออกไปมันจะอยู่ในดินที่เรามาเกลี่ยตรงเนี้ยเนี่ย มาขุดดินออกเอาหินออกเนี่ยมันก็จะใหญ่มาก ดูดอกไม้ทุกคน มันจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะอีกประมาณ2 เดือน ดูค่ะ ก็จะขึ้นเองนะก็จะแบบมันเขาก็จะลามไปทั่วขึ้นเอง นี่ เดี๋ยวพอเอาหินออกอันนี้ก็จะเป็นบ้านกระจกที่เราจะปลูกผักน้อยๆของเรา นี่อันนี้เลยทุกคนนี่ ที่เพิ่งจะมาทำเมื่อวานนี้มาเกลี่ยพื้นที่ตรงนี้นะเนี่ย ดู ก็จะเริ่มปลูกผักอันนี้จะย้ายสตรอเบอรี่มาปลูกตรงนี้ นี่ดู มันดูเรียบร้อยขึ้นเห็นไหมทุกคน ดูเรียบร้อยขึ้นเลยอ่ะ จะปลูกมันฝรั่ง เห็นไหม เป็นล็อกๆดีขึ้นมากเลย ก็ตรงนี้1 2 3 4 5แล้วก็ตรงนู้น6เดี๋ยวพอเอาหินออก ก็จะได้เป็น6 6 6เขาเรียกว่าอะไร6ช่อง จะปลูกมะเขือเทศข้าวโพดสตรอเบอรี่ แล้วก็จะปลูก กระเทียมป่าสักล็อกหนึ่ง สักช่องหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็จะลามเต็มไป แน่นไปทุกปี ข้างในก็เดี๋ยวจะปลูกพริกปลูกอะไรเงี้ยทุกคนเพราะข้างในมันก็จะร้อนหน่อย ลมพัดดูอันนั้นมันหลุดเดี๋ยวต้องใส่ใหม่แล้วเนี่ย นี่เตรียมดินไว้ละหน้าร้อน ตอนนี้ยังไม่มีอะไร เนี่ยหลุดลงมาลมแรงมากยังกับพายุเลยอ่ะ แผ่นมันหลุดลงมาเดี๋ยวต้องใส่ใหม่ นี่เดี๋ยวก็จะปลูกพริกในนี้ ถ้าใส่แผ่นไปแล้วมันก็หลังคามันจะร้อน ไม่ใช่หลังคาจะร้อนโทษที ห้องมันก็จะร้อนขึ้นแล้วก็มันจะปลูกพริก ได้ดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนปีนี้จะปลูกอะไรได้กินบ้างก็ไม่รู้ เพราะถ้าเอาหินออกไปนี่ มันก็ ตรงนี้จะกว้างขึ้นก็จะอาจจะทำตรงนี้อีกสัก ตรงนี้อีกช่องหนึ่งได้อีกล็อกหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะว่า รอเขาขนหินออกไปเดี๋ยวมันไม่มีพื้นที่ให้เขามายกหินออก เป็นไงดูเรียบร้อยทุกคน อุตส่าห์กำลังเก็บกวาดอยู่ อันนี้เป็นที่จอดรถที่เพิ่งจะเสร็จเมื่อปีที่แล้ว อันนี้ไม้ที่เราตัดจากตรงโน้นมันมีอยู่เท่าไหร่40-50 กว่าต้นตรงโน้นตรงบ้าน ตรงรถบ้านน่ะนะ อันนี้ซื้อถังมาไว้รองน้ำฝนเวลาที่ฝนตกเราก็ใช้น้ำฝนตรงเนี้ย นี่เพราะว่าผักชอบน้ำฝนเนี่ยแล้วก็ลองมาจากข้างบนโน้น ใช้น้ำ ของเราเอง ดีมากทุกคน เดี๋ยวต้องไปล้างกระเทียมป่าต่อ <laughs> ตอนนี้พักก่อนมือเย็นมากทุกคน อากาศดีด้วยแหละวันนี้ ก็เตรียมทำสวนกัน แต่เดี๋ยววันนี้ว่าจะย้ายสตรอเบอรี่เพราะว่าพอเขาเริ่มแตกก็ต้องย้ายตอนนี้ถ้ารอย้ายตอนโตเดี๋ยวเขาไม่ออกลูกให้เรา เดี๋ยววันนี้แหละว่าจะย้าย แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูนะทุกคน ดูอากาศ อากาศสดชื่นมาก ไป ก็จะเป็นรถลากแล้วเดี๋ยวเราจะไปทิ้งขยะกันก่อน ก็จะต่อพ่วงจากท้ายรถนะ Stop เต็มคันรถเลยใบมงใบไม้ ต่อละ โอ้ยฝนตกนิดๆ มันก็จะมี เหมือนปลั๊กนะต่อพ่วงข้างหลังไอ้ต่อจาก ไฟเพราะเวลาเราเบรก ข้างหลังไฟเบรกก็จะติด ขยะบานเลย มันเป็นใบไม้ทุกคน
Ja, det har lök här.
เลิกเหรออ๋อโอเค Tack tack. Jag kan odla när kom tillbaka. อากาศแปรปรวนมากเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยว แดดออกเดี๋ยวฝนตกอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปทิ้งขยะเดี๋ยวจะพามาดูสตรอเบอรี่ ที่ขุดใส่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กล่องไม้ที่เราปลูกเนาะเดี๋ยวไป ทิ้งขยะกันก่อน ไปค่ะ ไปไป go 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 go
Go, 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 go.
<laughs> ไปทิ้งขยะ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
ไปค่ะ
See you. Bye bye.
ทิ้งขยะไปทิ้งขยะ ไปไป ไปขับรถมาได้
Oj, jag har inte körkort.
อุ้ย
Har du?
ไปจ้า ที่ไปทิ้งขยะนี่มันจะต้องมีอันนี้นะ เขาเรียกอะไรอะบัตรที่จะเปิดเกตเข้าไปทิ้งขยะ เพราะว่า มันเป็นที่ทิ้งขยะสำหรับคนที่อยู่แถวนี้เท่านั้น คนอื่นมาทิ้งไม่ได้ ปีหนึ่งเขาให้ทิ้ง Hur många gånger som vi kan
Jag tror hur många gånger man vill.
อือหือ
Alltså,
inte 3 år eller inte tre gånger för ett år.
nej, nej.
โอเค จากบ้านประมาณ500 เมตร ประมาณนั้น ก็ถึงละ มันครึ้มๆเลยนะ ถ่ายในนี้มันมืดๆถึงแล้ว มันจะมัวหน่อยนะ ฝนตกยิ้มหยิมทุกคน ทีนี้คุณสาก็ จะเอาบัตร ไปแต้มที่เครื่อง
Jag måste scanna lite kort här.
เดี๋ยวเอาไปแต้มเนี่ย เพื่อให้เกตมันเปิด เนี่ยเปิดแล้วไป ขยะเราจะทิ้งทุกอย่างไม่ได้ถ้าเป็นขยะพวกใบไม้ต้นไม้ เราต้องมาทิ้งที่นี่เอง ทิ้งขยะในเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่บ้านไม่ได้ ต้องมาทิ้งเองเห็นไหมทุกคน ทุกคนเขาก็มาทิ้งที่นี่กันทั้งนั้น เอารถจอด นี่ ถ้าเป็นต้นไม้ใบไม้ที่เรา เอามาจากอะไรจากสวนเนี่ยเราก็จะทิ้งที่นี่ เขาจะแยก อันนี้ก็จะเป็นพวกทิ้งแยกส่วน เดี๋ยวให้ดู อันนี้เขาก็จะทิ้งเป็นพวกกระถาง พวกกระถางพวกปูน อันนี้ก็จะเป็นพวกกระถางต้นไม้ที่เขาเอามาวางไว้ที่เขาไม่ทิ้งแบบใครจะใช้ก็เอาไปได้ จะทิ้งตู้เย็นอะไรอย่างนี้ วันนี้คนมาทิ้งเยอะจัง เพราะว่ามันจะใกล้ช่วงหน้าร้อนแล้วทุกคนเขาก็จะเริ่ม ทำสวนทำอะไรอีกต้นไม้ แต่เราจะเลือกเอากระถาง อันนี้สวย สวย ดูสิมีอีกไหม เขามีจานมาวางไว้ด้วยนะเนี่ย เอาใบเดียวพอไป ไปทิ้งขยะกัน เสร็จแล้วทุกคน เหนื่อยมากดู เหนื่อย เต็มรถเลย ไป กลับบ้านไปทำสวนดีกว่า ถึงบ้านแล้วทุกคน พาไปดู สตรอเบอรี่ที่ย้ายจากตรงนี้ไป เดี๋ยวไปดูที่มัน ขึ้นไหม นี่ เห็นไหมทุกคน มันเริ่มแตกแล้วเห็นไหม นี่ ย้ายมาใส่ อันนั้นแล้วก็มาใส่อันนี้ด้วย ไม่พอ <laughs> มาใส่กล่องนี้ อันนี้ยังไม่ได้ลงผักเพราะว่ามันยัง หนาวหนาวอยู่ แต่ว่ากระเทียมป่านี่ โอ้เขา งามนะเนี่ย อากาศหนาวเขาชอบกระเทียมป่า นี่ งามนะทุกคน เห็นไหม ดู อันนี้ไม่ใช่กระเทียมป่านี่ เก็บกระเทียมป่าที่เอาใส่กระถางเอามา ใส่นี่แล้วก็เอาต้นเล็กๆที่ว่ามันเป็นเมล็ดน่ะนะ เอามาใส่ เอามาปลูกที่เราล้างอ่ะ มันก็จะมีเยอะแยะเลยนี่ ก็เอามาปลูกนี่ เพราะต้นมันติดมา อันนี้ต้นหอมเอามาแซมสงสัยต้องขุดออกซะละมั้ง อันนี้ใบกุยช่าย มันกินเหมือนกันเลยปลูกรวมกันไปเลย เนี่ยกระเทียมป่าเนี่ยมันจะ อันเนี้ยที่มันจะเป็น ดอกแล้วก็แตกเป็นเมล็ดสีดำๆนี่แล้วก็เพื่อนเอามาให้แบ่งมาให้ ที่เขาไปเก็บกระเทียมป่ามาแล้วเขาก็แบ่งมาให้ ก็เอามาเสียบเสียบไว้ ปีหน้าคงขึ้นเยอะนะเนี่ย งามมาก happy ใช่ไหมจ๊ะ ปีหน้าขึ้นเยอะๆนะ อากาศดีๆทุกคน ถึงจะแบบฝนตกยิ้มหยิมแต่ว่ามันไม่ค่อยหนาว ใจคิดว่า ตรงนี้ว่าจะทำเป็นสวนดอกไม้ดีไหมนี่ ตรงนี้เอาดอกไม้มาลงให้มันเป็นสวยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้ทั้งหมดเลย น่าจะดีนะเนี่ย สวย แปลกจัง มันขึ้นเองนะทุกคน มันจะมีสองสี ดอกมันจะเป็นสีม่วง อมฟ้า แล้วก็สีชมพูเห็นไหม นี่ มันจะมีสองสีในต้นมันอะ เห็นไหม นี่ สวย ส่วนใบมันก็จะลายๆแบบนี้ เหมือนไอ้นี่เลยอะใบมันเหมือน ว่านรวยไม่เลิก นี่ ใบจะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าดอกสวยมาก ทุกคนเห็นไหม สวยเลย เห็นไหมอากาศดี นี่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาจะมาเอาหินออกแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ จะลงที่ขุดหลุมไว้ตรงนี้นี่มันจะมี3หลุมจะปลูกองุ่น เดี๋ยวพาไปดู ว่ากุหลาบมันแตกหรือยังเดี๋ยวนะ โอ้ยดินที่ขุดมาจริงๆดินก็ดีนะตรงเนี้ย จริงๆอยากกบให้มันราบเลยนะเนี่ยแต่ว่า ค่าที่เขาเอามาเกลี่ยดินอ่ะมันแพงมาก ก็เลยทำไม่ไหว จะให้ดู อันนี้มันฝรั่งที่มา ฝังไว้ตรงนั้นตรงนี้เป็นต้นองุ่นมันยังไม่แตกนี่ นี่ก็ต้นองุ่น ที่เคยทำคลิปไปนานแล้วที่บ้านเก่าหวานเจี๊ยบเลยตายไป2ต้นเพราะว่า ขุดเขาบ่อย ขุดเขาขึ้นมาใส่กระถางบ่อยเขาไม่ชอบ อันนี้โฮเทนเชีย เริ่มแตกแล้วเห็นไหมทุกคน วิกุหลาบก็เริ่มแตกแล้วนะทุกคนอันนี้คือดอกเขาจะใหญ่มากอันนี้ ดอกเป็นใหญ่เท่าชามเลย อันนี้ต้นหอมค่ะปลูกใส่กระถางนี้แหละเก็บง่ายดี อันนี้ก็ต้นหอม อันนี้ใบสะระแหน่เริ่มแตกแล้ว ก็เริ่ม วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ถ่ายให้ดูว่าเราเริ่มจะทำสวน ก็ทำยังไง ได้ยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
Ja, nej, jag
สวัสดีค่ะ